ธาตุสิบหกเป็นมัชฌิมะ ธาตุสองเป็นหีนะก็มี เป็นมัชฌิมะก็มี เป็นปณีตะก็มี ธาตุสิบหกเป็นอนิยตะ ธาตุสองเป็นมิจฉัตตนิยตะก็มี เป็นสัมมัตตนิยตะก็มี เป็นอนิยตะก็มี ธาตุสิบเป็นอนารมณะ ธาตุหกกล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นมัคคารมณะ แม้เป็นมัคคะเหตุกะ แม้เป็นมัคคาธิปติ ธาตุสองเป็นมัคคารมณะก็มี เป็นมัคคะเหตุกะก็มี เป็นมัคคาธิปติก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นมัคคารมณะ แม้เป็นมัคคะเหตุกะ แม้เป็นมัคคาธิปติก็มี ธาตุสิบเป็นอุปปันนะก็มี เป็นอุปาทีก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นอนุปันนะ สัทธธาตุเป็นอุปปันนะก็มี เป็นอนุปันนะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นอุปาที ธาตุหกเป็นอุปปันนะก็มี เป็นอนุปันนะก็มี เป็นอุปาทีก็มี ธรรมธาตุเป็นอุปปันนะก็มี เป็นอนุปันนะก็มี เป็นอุปาทีก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นอุปปันนะ แม้เป็นอนุปันนะ แม้เป็นอุปาทีก็มี ธาตุสิบเจ็ดเป็นอดีตก็มี เป็นอนาคตก็มี เป็นปัจจุบันก็มี ธรรมธาตุเป็นอดีตก็มี เป็นอนาคตก็มี เป็นปัจจุบันก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นอดีต แม้เป็นอนาคต แม้เป็นปัจจุบันก็มี ธาตุสิบเป็นอนารมณะ ธาตุหกเป็นปัจจุปันนารมณะ ธาตุสองเป็นอตีตารมณะก็มี เป็นอนาคตารมณะก็มี เป็นปัจจุปันนารมณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นอตีตารมณะ แม้เป็นอนาคตารมณะ แม้เป็นปัจจุปันนารมณะก็มี ธาตุสิบแปดเป็นอัจฉตะก็มี เป็นพหิทธาก็มี เป็นอัจฉตะพหิทธาก็มี ธาตุสิบเป็นอนารมณะ ธาตุหก เป็นอัจฉตารมณะก็มี เป็นพหิทธารมณะก็มี เป็นอัจฉตะพหิทธารมณะก็มี ธาตุสองเป็นอัจฉตารมณะก็มี เป็นพหิทธารมณะก็มี เป็นอัจฉตะพหิทธารมณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นอัจฉตารมณะ แม้เป็นพหิทธารมณะ แม้เป็นอัจฉตะพหิทธารมณะก็มี รูปธาตุเป็นสนิทัสสนะสัปปติฆะ ธาตุเก้าเป็นอนิทัสสนะสัปปติฆะ ธาตุแปดเป็นอนิทัสสนะอัปปติฆะ